5 Minutes Podcast brought to you by ศรีจันทร์ everyday matte lipstick lip matte แต่ชุ่มชื้น ไซส์มินิกับ 2 สีขายดีเพียง 99 บาทที่ 7-Eleven เท่านั้น
สวัสดีครับ นี่คือ 5 minutes podcast ไอเดียดีๆใน 5 นาที คุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะนะครับ วันนี้อยากจะมาชวนคุยเรื่องของสถานการณ์ที่ Twitter นะครับแล้วก็ต้องบอกว่า Square ด้วยนะครับ Square นี่อาจจะดังสู้ Twitter ไม่ได้ แต่ก็เป็นบริษัทขนาดใหญ่ ที่เป็นบริษัทที่รับจ่ายเงินนะฮะผ่านเรียกว่าเป็นทำให้ คุณรูดการ์ดง่ายๆอ่ะแปลงั้นแล้วกันนะครับ เดี๋ยวแต่จะไม่ลง detail สองเรื่องนี้ วันนี้จะมาคุยถึงเรื่องของ CEO ของ Twitter คือ Jack Dorsey นะครับซึ่งก็เป็นหนึ่งในบุคคลที่ต้องใช้คำว่าเป็นคนดังของ Silicon Valley นะครับแล้วก็มีความ controversial มาก ๆ เลยนะ หลายเรื่องที่เขาทำเนี่ยนะฮะยกตัวอย่างเช่นล่าสุดก็คือ ที่ผมเคยเล่าให้ฟังไม่แน่ใจว่าน่าจะสัก2-3เดือนที่แล้วเนี่ยว่าแกเดี๋ยวนี้แกกินข้าวอาทิตย์ละ5มื้อก็คือกินวันละมื้อนะฮะเสาร์อาทิตย์ไม่กินข้าวเลยนะฮะทำ fasting แบบโหดๆนะฮะแล้วก็ นั่งสมาธิวันละ2ชั่วโมงอะไรแบบนี้อยากจะย้ายไปอยู่แอฟริกาอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เป็น CEO คนที่เรียกว่าเป็นlarger than life figure คนหนึ่งนะฮะ ประเด็นคืออย่างนี้ฮะประเด็นคืออย่างนี้ ตอนนี้เนี่ย เนื่องจากว่าTwitter นะครับก็อยู่ในตลาดนะฮะ ก็มีนักลงทุนเข้ามานะครับยกตัวอย่างเช่น นักลงทุนคนหนึ่งที่ชื่อ Elliott Management นะครับแล้วก็เป็น hedge fund ที่มี Paul Singer เป็น CEO นะครับประเด็นก็คือว่าอย่างที่ผมบอกครับ Lifestyle แบบ flashy แบบ Elon Musk หรือแม้แต่แบบ Jack Dorsey เนี่ยนะฮะก็ไม่ได้เข้าตาทุกคนนะฮะอย่าง hedge fund พวกนี้เนี่ย ก็จะมาจากสาย Wall Street ซึ่งจะเป็น พูดง่ายคือถ้าพูดเอาดูการแต่งตัวเนี่ยชัดนะฮะฝั่งของ Silicon Valley เขาก็จะแต่งตัวสบายๆกางเกงยีนเสื้อยืดรองเท้าผ้าใบนะฮะ Wall Street นี่จะใช้สูทแบบผ้าอิตาเลียนราคาแพงอะไรแบบนี้นะฮะแต่งตัวเป็นทางการ ก็สองฝั่งนี้ก็คือตรงกันข้ามกันโดยสิ้นเชิงในแง่ของความคิดในบางอย่างนะครับ ทีนี้พอซิงเกอร์เนี่ยเข้ามาถือหุ้นใน Twitter นะครับก็บอกว่า เขาคิดว่า Jack Dorsey เนี่ยไม่เหมาะที่จะเป็น CEO ของทั้ง Twitter และ Square นะครับ คือเขาพูดคำนี้เลยฮะ บอกว่า it begins and ends with the leadership นะฮะคือบอกว่าตอนนี้เนี่ย คือบริษัทที่ Jack Dorsey ดูแลอยู่เนี่ยคือทั้ง Twitter และ Square ซึ่งเป็นบริษัทมหาชนทั้งคู่เนี่ยไม่สามารถมีเขาใช้คำนี้เลยนะครับ part time CEO ได้นะฮะ เขาก็พูดถึงเปรียบเทียบ Twitter กับ Facebook นะครับซึ่งจริงๆก็สำหรับเพื่อความแฟร์กับ Jack Dorsey ด้วยเนี่ยผมเองว่าผมคิดว่า Twitter กับ Facebook ก็ไม่ได้สามารถเทียบกันได้ตรงๆอ่ะแต่ว่าในนี้เขาก็เอา performance ของ Twitter กับ Facebook มาเทียบให้นะครับ Facebook เนี่ยนะครับมูลค่าบริษัทเนี่ยนะครับ เพิ่มขึ้น 2 เท่าใน 4 ปีครึ่งที่ผ่านมา นะฮะถึงแม้ว่าจะเจอปัญหามากมายโดยเฉพาะจำได้ไหมครับปัญหาเรื่อง เลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐปี 2016 นะฮะซึ่งตอนนั้นเนี่ย Facebook โดนไปหนักมากนะฮะตอนนั้นเนี่ยโอ้โหแบบเละเทะกันไปเลยทีเดียวนะครับแต่มูลค่าบริษัทก็ยังเพิ่มขึ้นมา 2 เท่าใน 4 ปีครึ่งนะครับใน ระยะเวลาเดียวกันนั้นนะคือ 4 ปีครึ่งเหมือนกันเนี่ยนะครับ มูลค่าบริษัทของ Twitter เพิ่มขึ้นมาแค่ 10% เอง นะฮะ 10% เองนะครับ คือพูดง่ายๆคือตั้งแต่ Jack Dorsey เข้ามาจนถึงวันนี้นะฮะ Jack Dorsey เข้ามาตุลา 2015 จนถึงวันนี้เนี่ยมูลค่าบริษัทเพิ่มขึ้นแค่ 10% เอง นะฮะซึ่งถือว่าน้อยมาก นะครับ แล้วก็ตัวเลขวัดต่างๆ ยกตัวอย่างเช่น advertising revenue นะฮะในไตรมาสแรกของปี 2017 เนี่ย advertising revenue ต่อ daily active user คือสมมติคุณมี daily active user เท่าไหร่นะฮะ ก็ดูว่าคุณได้เงินเท่าไหร่ต่อ daily active user เนี่ย เพิ่มขึ้นมาของ Facebook เพิ่ม 72% นะฮะ3เท่าของ Twitter นะครับ แล้วก็ net operating margin นะฮะของ Facebook เนี่ยคือ 34% ในขณะที่ Twitter เนี่ย net operating margin เนี่ยอยู่ที่ 11% เท่านั้นเองนะซึ่งถือว่า สถานการณ์เนี่ย แตกต่างกันเยอะมากนะครับ ก็เลยมีความพยายามของ เรียกว่าของ คณะกรรมการบริษัทนะครับที่จะปลด Jack Dorsey ออกจากตำแหน่ง CEO ของ Twitter นะครับ อันนี้เป็นผมว่าเป็นสิ่งที่น่าสนใจนะฮะเป็นกรณีศึกษาที่น่าสนใจ คือเมื่อคุณบริษัทคุณซึ่งเริ่มต้นมาจากการเป็น สตาร์ทอัพเล็กๆนะฮะ แล้วก็ขยายมาเป็นบริษัทขนาดใหญ่เนี่ยระหว่างทางเนี่ย มันจะมีความ จะใช้คำว่าอะไรสไตล์หรือว่าวิธีคิดของคนที่ทำสตาร์ทอัพจ๋าๆแบบสไตล์ Jack Dorsey เนี่ยกับนักลงทุน Wall Street เนี่ยแบบพอลซิงเกอร์เนี่ยมันไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะฮะคือบางคนกลุ่มแรกอาจจะใช้ gut feeling เยอะกว่าคนกลุ่มที่ 2 อาจจะดูตัวเลขเยอะกว่าหรืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่ว่าประเด็นก็คือเมื่อบริษัทมันใหญ่ขึ้นมาแล้วต้องการพึ่งเงินจากข้างนอกนะฮะมันก็จะหลีกเลี่ยงการ crash กันแบบนี้ไม่ได้พูดง่ายๆคือเราไม่สามารถจะทำงานแบบเดิมตลอดไปได้ เพราะว่าคนอื่นที่เข้ามาเขามีวิธีการคิดที่ไม่เหมือนกันประสบการณ์ไม่เหมือนกันนะครับในกรณีของ Jack Dorsey เนี่ยเห็นชัดเลยว่าเรื่องนี้มันกลายเป็นเรื่องใหญ่ ระดับ ที่สามารถอาจจะปลดเขาออกจากตำแหน่งได้จริงๆ แต่นี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะครับCEO ที่ก่อตั้งบริษัท เทคโนโลยีจำนวนมากเนี่ยก็ถูกปลดออกจากตำแหน่งมาเยอะมากแล้ว หรือถูกกดดันให้ออกนะครับ ตั้งแต่เอาเริ่มต้นจากเก่าสุดก็คือนู่นแหละสตีฟ จ็อบส์นะฮะนั่นก็เป็นเรื่องโด่งดัง หรือแม้แต่ CEO ของ Uber เองก็ถูกกดดันออกจากตำแหน่ง นะครับก็น่าสนใจว่าเวลาบริษัทมันโตขึ้นมาเงินทุนเริ่มไหลเข้ามาเนี่ยเราจะบริหารจัดการความคาดหวังของคนอื่นที่มีพื้นเพ แตกต่างจากเราโดยสิ้นเชิงเนี่ยได้ยังไงบ้าง ขอบคุณที่ติดตาม 5 minutes นะครับ สวัสดีครับ
5 Minutes Podcast Presented by ศรีจันทร์ Everyday Matte Lipstick Lip Matte Size Mini.